กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 248 ค่ะ ประจำเย็นวันที่ 17 เดือนเมษายน พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันพฤหัสเป็นหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 17 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลีค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลีด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ ปี 2518 ค่ะพี่ค่ะ จ้ะต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อกระเสมเขมาโกค่ะ ปี 2518 จ้ะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่ทวดทะเลซุงค่ะ ปี 08 ค่ะพี่ขา รายการที่ 6 จ้ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อเมฆพัดค่ะพี่ขา รายการที่8นะคะ จ้ะต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะ รายการที่9ค่ะพี่ขาต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10หลวงปู่ศิลาค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆหลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะรายการที่10จ้ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นเหรียญรัชกาลที่5ค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเศียรนะคะรศ127จ้ะเหรียญ1บาทเสด็จพ่อร5นะคะรศ127จ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด กรมหลวงชุมพรนะคะ ปี2523ค่ะ ต่อไปรายการที่13จ้ะ13จะเป็นฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้านหลังยันสี่ค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการที่15นะคะพี่ๆค่ะ ปี2469ค่ะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะอุ้ยโทษทีค่ะ16ค่ะ16เป็นพระพุทธชินราชค่ะ ต่อไป 17 ค่ะ 17 พระปิดตาหลังแบบค่ะ เนื้อผงคุกลักจ้ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ 18 หลวงปู่ทวดพรหมวิหาร 4 ค่ะ ปี 2553 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ ปี 19 นะคะพี่ๆค่ะ รุ่น 1 ค่ะเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าจ้ะ ต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ มีตอกโค้ดค่ะพี่ๆ จ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ